ลูกขอขอบคุณพระเจ้า พระผู้สร้างกฎแห่งจักรวาล ที่มอบกฎแห่งความร่ำรวย ด้วยการสำนึกรู้ในตนให้ลูก เป็นกฎที่เปี่ยมรักและเมตตาหาสุดประมาณได้ ขอบคุณที่ยังคงดำรงสิ่งนี้อย่างมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ทำให้ลูกมีชีวิตบนโลกกายภาพ ได้อย่างสมบูรณ์พร้อม เพื่อใช้กายภาพนี้เป็นเครื่องสะท้อนการเจริญทางธรรม ลูกขอขอบคุณที่ลูกได้รู้กฎข้อนี้ ขอบคุณครูบาอาจารย์ ครูรุในทุกรูปแบบที่มาปลุกลูก ให้ลูกได้เข้าใจ และใช้กฎแห่งความมั่งคั่งนี้เป็น ขอบคุณที่ทำให้ลูกเปิดใจและยอมรับ ขอบคุณสติปัญญาที่ทำให้ลูกเข้าใจมันได้ ขอบคุณความไว้วางใจที่ลูกไว้ใจกฎนี้ได้ เป็นของขวัญที่วิเศษเหลือเกิน ลูกขอขอบคุณพระเจ้า พระผู้สร้างกฎแห่งจักรวาล ที่มอบกฎแห่งความร่ำรวย ด้วยการสำนึกรู้ในตนให้ลูก เป็นกฎที่เปี่ยมรักและเมตตาหาสุดประมาณได้ ขอบคุณที่ยังคงดำรงสิ่งนี้อย่างมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ทำให้ลูกมีชีวิตบนโลกกายภาพ ได้อย่างสมบูรณ์พร้อม เพื่อใช้กายภาพนี้เป็นเครื่องสะท้อนการเจริญทางธรรม ลูกขอขอบคุณที่ลูกได้รู้กฎข้อนี้ ขอบคุณครูบาอาจารย์ ครูรุในทุกรูปแบบที่มาปลุกลูก ให้ลูกได้เข้าใจ และใช้กฎแห่งความมั่งคั่งนี้เป็น ขอบคุณที่ทำให้ลูกเปิดใจและยอมรับ ขอบคุณสติปัญญาที่ทำให้ลูกเข้าใจมันได้ ขอบคุณความไว้วางใจที่ลูกไว้ใจกฎนี้ได้ เป็นของขวัญที่วิเศษเหลือเกิน